สวัสดีครับโกดังจักรยานราคานาทีนะครับ วันนี้มีตู้คอนเทนเนอร์ใหม่มาลงครับ เสือภูเขาครับ MTB 26 นิ้วรุ่นขายดีของเราเลย ผมจะพาไปดูเขาลงของนะครับ เป็นโมเดลใหม่ที่จะขายในปี 2021 นะครับ นี่ครับตู้คอนเทนเนอร์มาเดี๋ยวได้ขายไม่ทันวันที่ 11 เดือน 11 ตู้ของเมืองด้วยนะครับช่วงนี้ค่าขนส่งแพง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อแบกเองได้
เลย
ขายกันถูกๆเลย
ลงมันโยก มีเสียงเพลงในโดนลิขสิทธิ์
เนี่ยโอ้ย มาดิวะ
นี่เขาลงของ
โอ้โห ผมจะมา unbox นะครับแป๊บนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จักรยานเสือภูเขายี่ห้อ Gorilla รุ่น MTB 26 เป็นรุ่นใหม่ของปี 2021 เลยนะครับ เฟรมทำจากเหล็กไฮเทนนะครับ ชุบกันสนิม เกียร์เป็น Easy Finger นะครับ 21 Speed Easy Finger คือทุกอย่างควบคุมด้วยนิ้วมือนะครับ ใช้งานง่ายสนุก เสือภูเขาเป็นรถที่ขี่ง่ายใช้งานง่ายนะครับ มีโชคอัพนุ่มนวลนะครับ เกาะถนน มีขนาดยางที่กว้างนะครับ มีหน้าสัมผัสที่ดี ขี่แล้วปลอดภัย ตัวคุมเกียร์นะครับ เร่งความเร็ว ลดความเร็ว และเบรกนะครับ อยู่ในที่เดียวกัน ถ้ามองไปใกล้ๆนะ อันนี้มีมิเตอร์บอกด้วยนะครับ ว่า กี่เกียร์ไหนนะครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6เกียร์7นะครับ มีมิเตอร์บอกเลย ตัว cockpit เนี่ยนะครับนี่คือ cockpit มี bar end ให้นะครับ bar end ก็ข้อดีก็คือสมมติเวลา คุณขี่เข้า ป่านะครับ มันจะช่วยกันมือนะครับ กันมือไม่ให้โดน ต้นไม้ โดนกิ่งไม้นะครับ หรือว่าเวลา จะขี่ผ่านอุปสรรคนะครับ ผ่านตอไม้ผ่านหินเนี่ยผมก็ช่วยยกนะครับ จับนี้แล้วก็ยกแฮนด์ขึ้นมา ชุดเกียร์นะครับ 21 speed นะครับ 21 speed คือข้างหลังเนี่ย นะครับ มี 7 นะครับ ใหญ่ ลงไปถึงเล็กเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ อันนี้เป็นตีนผี นะครับ แล้วข้างหน้าเนี่ยมี 3 นะครับ จานใหญ่ด้านหน้าเนี่ยใช้ทำความเร็วสูงสุดนะครับ แล้วก็เล็กสุดเนี่ยใช้ขึ้นเขาขึ้นสะพาน อันนี้จะใช้แรงน้อยนะครับ ตรงกลางก็คือ อยู่ตรงกลางนะครับ ใช้แรงกลางๆนะครับ ดิสเบรกนะครับ คันนี้ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ เป็นดิสเบรกอย่างดีเลย นะครับ สีแดงๆเนี่ยมันคือตัวปรับนะครับ ลองเรียนรู้ใน YouTube ดูนะครับ วิธีการปรับเบรกนะครับ เพราะว่าคุณขี่ไปเรื่อยคุณก็ต้องปรับอยู่แล้ว นะครับ ดิสเบรกมีข้างหน้าและหลังเลย ขอบล้อและยางนะครับ ขอบล้อเนี่ย26 นิ้วนะครับ ยาง 26 นิ้ว ยางตัวนี้เนี่ยใช้ยางขอบบางมานะครับ จะนุ่มนวลขี่สบาย นะครับ แล้วก็ตัวขอบล้อเนี่ยนะครับ จะเป็นขอบล้อสูงนะครับ ข้อดีขอบล้อสูงคือมันคงทนแข็งแรงนะครับ สวยงาม แล้วมันก็จะมีแรงสะบัดนะครับเราขี่มันจะมีแรงสะบัดนะครับ นอกจากความคงทน แรงสะบัดเนี่ยคือแรงสะบัดที่มันไปข้างหน้านะครับ เพิ่มไปข้างหน้าได้ดีนะครับ อันนี้คือตีนผีนะครับ ตีนผี นะครับคุมทั้งหมด 7 นะครับ 7 ข้างบนสุดนะครับ อันใหญ่สุดใช้แรงน้อยๆ ขึ้นเขาขึ้นสะพานนะครับ ขี่ไล่ลงมา 7 6 5 นะครับ 1เนี่ยจะใช้แรงเยอะ แต่จะขี่ได้เร็วที่สุดนะครับ จะมีโชคอัพนะครับ โชคอัพตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็ยุบได้ประมาณสัก 8 เซน นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วตัวนี้เป็นตัวขัดมันนะครับ สีสวยงามเลย นะครับ แล้วก็มีตัวนี้กันฝุ่นกันน้ำไรเดอร์ในวันๆนะครับ ด้านนี้ก็คือ เป็นดิสเบรก นะครับ ลองดูเนื้องานใกล้ๆนะครับ เป็นเฟรมเหล็กนะครับ เฟรมเหล็ก ชุบกันสนิมมานะครับ ทนใช้ได้เลย ในชุด cockpit นะครับ พวก stem นะครับ เป็นอลู เบาะนะครับ อันนี้เราคัดเบาะอย่างดีมาเลยนะครับ หนานุ่มนั่งสบาย นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่กางเกงจักรยานนะครับ ใส่กางเกงทั่วไปคุณก็ขี่ได้ นะครับ ดูนะครับ อันนี้เบาะเราคัดอย่างดีมาเลยนะครับ ของดีๆเลย นะครับ
You should feel what I feel. You should take what I take. You should feel what I feel. You should take what I take. You should feel what I feel. You should take what I take. You should feel what I feel. You should take what I take.
เพื่อนๆคนไหนสนใจ มาชมตัวจริงได้ ที่โกดังจักรยานหน้าถีบ มีจักรยานดีๆให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซ้ำจะใช้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และน้องอิ่มเอมจะมารีวิวใหม่นะคะ
มีค่ะ